กฎแห่งกรรม เรื่อง ใจวิบัติเพราะลืมตัว สิ่งที่น่ากลัวกว่าภัยพิบัติ ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานั้น ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวและภัยธรรมชาติมากมายทั่วโลก โดยเฉพาะเมื่อต้นปีที่ผ่านมา มีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นใกล้บ้านของเรา เริ่มจากญี่ปุ่นแล้วก็พม่า แม้ตอนนั้นอุทกภัยครั้งใหญ่ในเมืองไทยยังไม่เกิดขึ้น แต่เหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ผู้คนทั่วทั้งประเทศ ตื่นตระหนกกันมากมาย นั่นเป็นเพราะว่ามีความกลัวในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นพื้นฐาน แต่เรามักจะลืมไปว่าถึงแม้ไม่เกิดภัยพิบัติอะไรเลย ตัวเราทุกคนก็จะต้องหนีไม่พ้นในเรื่องของความตายในสิ่งนี้ และหลายคนจะต้องดับไปก่อนเกิดภัยพิบัติครั้งหน้าเสียด้วยซ้ำไป ดังนั้นแทนที่จะมัวตื่นตระหนกถึงภัยพิบัติครั้งต่อๆไป ซึ่งจะเกิดที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ได้แน่นอน เราควรมาใส่ใจกับความจริงที่ตามติดตัวของเราไปทุกหนทุกแห่งนั้น ก็คือความจริงที่ว่าสักวันหนึ่งทุกคนต้องจากโลกนี้ไปอย่างแน่นอน ถึงจะไม่มีภัยพิบัติใดๆเกิดขึ้นก็ตามที ในอีก100 ปีข้างหน้าทุกคนก็หนีความจริงข้อนี้ไปตามอายุขัยได้ไม่พ้น ดังนั้นจึงควรเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมรับความจริงที่จะมาถึงดีกว่านะ อย่างเช่นมันกระทำความดีเข้าไว้หลีกหนีความชั่วห่างๆ ปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความใส่ใจ ฝึกจิตใจให้ตระหนักรู้ถึงความไม่จีรังยั่งยืน ของทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง และพร้อมที่จะปล่อยวาง เมื่อเกิดความพลัดพรากสูญเสีย ที่จะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ ถ้าทำได้เช่นนี้ครบถ้วน ความกลัวนั้นๆก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆและไม่ตื่นกลัวภัยพิบัติต่างๆได้ กลับมองว่าภัยพิบัติเหล่านี้ มีข้อดีเสียด้วยซ้ำไป ตรงที่ช่วยเตือนสติไม่ให้เกิดความประมาท เราควรมองภัยพิบัติทั้งหลายในแง่นี้บ้าง ไม่เช่นนั้น ก็จะมัวตื่นตระหนกตกใจ จนไม่เป็นอันทำอะไรกันแน่นอน และก็พลาดโอกาสที่จะทำในสิ่งดีๆให้แก่ตัวตนเองและผู้อื่นอีกด้วย พูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่า เราไม่ควรเตรียมการรับมือกับภัยพิบัติ มีการวางแผนบรรเทาสาธารณภัยที่รัดกุม เตรียมสิ่งของเครื่องใช้ในยามฉุกเฉินเป็นต้น การเตรียมการดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราก็ไม่ควรมองข้ามความจริงข้อหนึ่ง นั่นก็คือ ภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวน้ำท่วมฝนแล้ง หรือคลื่นสึนามิ แม้จะรุนแรงเพียงใด ก็ไม่น่ากลัวเท่ากับใจที่วิบัติ ถ้าใจของเราวิบัติแล้ว ความเสียหายจะตามมามากมายกว่านี้ ใจวิบัติหมายถึงอะไร หมายถึงใจที่วิปริตผิดเพี้ยน คาดเคลื่อนจากธรรมะ หรือถูกกัดกร่อนเผาลนด้วยความโกรธ ความเกลียด และความโลภ หรือความเห็นแก่ตัวใดๆ ใจที่วิบัติสามารถทำให้มนุษย์มีพฤติกรรมไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน และสามารถที่ทำร้ายซึ่งกันและกันได้ จนทุกหนทุกแห่งกลายสภาพเป็นนรกได้ฉับพลัน แต่ถ้าใจไม่วิบัติแล้ว แม้จะเจอภัยพิบัติแค่ไหน ก็ยังพอจะประคับประคองกันไปได้ อย่างเช่น ในประเทศญี่ปุ่น หลังจากเกิดแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิแล้ว ความเดือดร้อนแพร่กระจายไปทั่ว แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆที่ผู้คนกล่าวขานด้วยความชื่นชมว่า คนญี่ปุ่นนั้นจำนวนไม่น้อยยังมีระเบียบวินัยมีน้ำใจต่อกันดี ขนาดเกิดภัยพิบัติที่ร้ายแรง ก็ยังไม่มีการปล้นสะดมใดๆ ไม่มีการฉกชิงฉวยโอกาสที่กระหน่ำซ้ำเติมผู้ที่เดือดร้อนใดๆ เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองไทยของเราแล้ว จะเห็นว่าตรงกันข้ามเลย ดังปรากฏเป็นข่าวข่าวเสมอๆ แค่เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถชนกันบนท้องถนนหลวง ผู้โดยสารบาดเจ็บติดอยู่ในรถช่วยตัวเองไม่ได้ ผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้นแทนที่จะมาช่วยเหลือ บางคนกลับมารุมถึงแย่งเอาของมีค่านาฬิกาสร้อยคอ เงินทองของผู้ประสบอุบัติเหตุเหล่านั้น คงคิดไปว่าเจ้าของทรัพย์เหล่านั้นเสียชีวิตไปแล้วบ้าง ก็เลยถือเอาว่าเป็นของตัวเองเสียเลย แต่ผู้โดยสารบางคนแม้ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังมีคนมายื้อแย่งเอาของมีค่าของตัวเขาไป ทั้งๆที่เขาขอวิงวอนขอร้องว่า อย่าทำเลย นี่คือตัวอย่างของคนใจวิบัติ ที่ทำให้ผู้คนกลายเป็นยักษ์เป็นมารไป ไร้เมตตาปราณีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หากใจวิบัติเกิดขึ้นกับคนทั้งประเทศล่ะ ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบ้านเมืองของเราจะร้อนรุ่มสักเพียงใด แต่ภาพเหล่านี้เห็นยากในประเทศญี่ปุ่นนะ แม้กระทั่งเวลามีการแจกข้าว แจกน้ำ ผู้คนของเขาก็เข้าคิวกันเป็นระเบียบ ไม่มีการแย่งแซงคิวกัน มีคนเล่าว่า วันแรกที่เกิดแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิ คนนับหมื่นนับแสนสูญเสียบ้านเรือนของตน ปรากฏว่าร้านค้าต่างๆที่ไม่ประสบภัยพิบัติ ก็พากันเปิดร้าน และเอาอาหารมาแจกคนที่เดือดร้อน ถ้าเป็นที่อื่นหรือที่เมืองอื่นๆ หรือแม้กระทั่งประเทศของเรา ร้านค้าก็อาจจะขึ้นราคา เพราะถือโอกาสได้โอกาสแล้ว ถึงจะแพงสักเพียงไรคนก็จะต้องซื้อ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออาหาร แต่ที่ประเทศญี่ปุ่นเหตุการณ์ดังกล่าวแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย แม้กระทั่งซูเปอร์มาร์เก็ตบางแห่ง สินค้าตกมากองระเนระนาดเพราะแรงของแผ่นดินไหว แต่ลูกค้าก็ช่วยกันเก็บของเหล่านั้น แล้วก็หยิบของที่ตนต้องการซื้อไปต่อคิวเพื่อจ่ายเงินกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ในกรุงโตเกียวมีคนมากมายกลับบ้านของตนเองไม่ได้ เพราะรถไฟฟ้าหยุดวิ่ง หลายคนต้องนอนข้างทาง เพราะโรงแรมเต็ม ก็มีคนจรจัดซึ่งเป็นคนยากจนไม่มีบ้านอยู่ เขาก็มีน้ำจิตน้ำใจเจียดเอากระดาษแข็งที่ใช้ก่อเป็นเพิง มาแบ่งให้คนเหล่านั้นมีที่นอน เพราะช่วงเดือนมีนาคมที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นอากาศจะหนาวจัดมาก ขณะเดียวกัน เจ้าของร้านค้ายังเอาขนมปังมาแจกจ่ายฟรีแก่คนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน เพราะหารถขึ้นไม่ได้ มีพนักงานรถไฟคนหนึ่งประทับใจเด็กนักเรียนมาก เพราะเด็กนักเรียนมาพูดกับเขาว่า ขอบคุณนะครับที่เมื่อวานนี้คุณลุงพยายามอย่างสุดชีวิตทำให้รถไฟนั้นเดินรถได้อีกครั้งหนึ่ง พนักงานรถไฟได้ยินถึงกับน้ำตาคลอ เรื่องเหล่านี้ทำให้ผู้คนมีกำลังจิตกำลังใจดีขึ้น ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าแม้เกิดภัยพิบัติ แต่ถ้าใจไม่วิบัติไปด้วย ก็ยังสามารถพบความสุขท่ามกลางความทุกข์ได้บ้าง แม้จะมีความทุกข์แค่ไหน ผู้คนก็ไม่หมดหวังเสียทีเดียว คนเรานั้นมักเป็นห่วงกังวลกับอันตรายที่อยู่นอกตัวทั้งสิ้น เช่นแผ่นดินไหวน้ำท่วม แต่กลับไม่ตระหนักว่า อันตรายที่น่ากลัวที่สุดนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย อยู่ที่ใจของพวกเราเองนี่แหละทุกคน เพราะถ้าใจของเราวิบัติเสียแล้ว ย่อมหาความสุขไม่ได้ แม้ไม่มีภัยพิบัติเกิดขึ้น มีความสะดวกสบายทุกอย่าง ก็ยังรู้สึกร้อนรุ่มจิตใจไม่เป็นสุข เพราะผู้คนต่างเบียดเบียนเอาเปรียบกัน คนเราใจวิบัติได้ด้วยหลายสาเหตุ นอกจากความโลภความเห็นแก่ตัว อย่างที่ยกตัวอย่างแล้ว ความโกรธก็ยังทำให้ใจวิบัติได้ เพราะว่าเมื่อความโกรธเกลียดกันแล้ว เราก็สามารถทำร้ายคนที่รักหรือคนที่ใกล้ชิดได้ เช่นสามีทำร้ายภรรยา ลูกทำร้ายพ่อ พี่ทำร้ายน้องเป็นต้น อย่าว่าแต่ทำร้ายคนอื่นเลย แม้แต่ตัวเอง หากใจวิบัติเสียแล้วก็ยังสามารถทำร้ายตัวตนเองได้ เช่นบางคนทำร้ายตัวตนเองเพราะน้อยอกน้อยใจในเรื่องของความรักบ้าง หรือ ต้องการประชดประชันพ่อแม่บ้าง ด้วยอำนาจของความโกรธหลายๆคนทำลายตัวตนเองทั้งๆที่พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติมีชีวิตที่สะดวกสบาย ไกลจากภัยพิบัติใดๆ แต่ถึงแม้จะไม่ได้สมใจตัวตนเองก็สามารถล้มป่วยเพราะความโกรธได้ บางคนเส้นโลหิตในสมองแตกจนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็เพราะความโกรธจัดจนคุมตัวเองไม่ได้ ความกลัวก็สามารถทำให้ใจของเรานั้นวิบัติได้เพราะเมื่อกลัวแล้วย่อมเกิดความตื่นตระหนกได้ง่ายๆ ปรุงแต่งไปต่างๆนานาจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนไข้บางคนพอรู้ความจริงจากหมอว่าตนเองนั้นเป็นมะเร็งอยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน ก็ตกใจทำใจไม่ได้เมื่อรู้ว่าจะต้องจากโลกนี้ไปวิตกกังวลสารพัด จนเศร้าซึมไม่เป็นอันกินอันนอนปรากฏว่าอยู่ได้แค่12 วันก็ต้องจากไปจริงๆและไม่ได้ไปแบบสงบด้วยซ้ำแต่ไปด้วยความทุรนทุรายของตนเอง ทั้งหมดนี้กล่าวอย่างสรุปก็คือใจวิบัติเพราะลืมตัว จึงปล่อยให้ความโลภความโกรธและความกลัวทำร้ายจิตใจ พอลืมตัวแล้วก็สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้น รวมทั้งทำร้ายตัวตนเอง บางคนเกิดอารมณ์ชั่ววูบจนลืมตัว กระโดดลงจากตึกก็มีจากสะพานก็มีบางทีก็ทำร้ายตัวเองด้วยวิธีต่างๆมากมาย หรือทำร้ายคนอื่นด้วยซ้ำไป ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรทำในตอนนี้ก็คือตั้งสติให้ดีอย่ากลัวหรือตื่นตระหนกกับภัยพิบัติจนลืมตัว หรือมองข้ามอันตรายที่ยิ่งกว่านั้นคือใจวิบัติอันตรายชนิดนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของเรานี่แหละ ใจที่ควรจะสร้างความสุขให้กับตนเอง แต่กลับกลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของตนเองไปได้ อย่าลืมว่าไม่มีอะไรที่จะทำร้ายตัวเราได้มากกว่าจิตใจของตัวเราเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจิตที่ฝึกฝนผิดทางย่อมทำความเสียหายให้ยิ่งกว่าศัตรูต่อศัตรูหรือคนจองเวรต่อคนจองเวรจะพึงทำให้กันเสียอีก ศัตรูทำร้ายศัตรูด้วยกันหรือคนจองเวรกัน ก็ยังไม่ก่อความเสียหายเท่ากับใจที่ตั้งไว้ผิดใจที่คลาดเคลื่อนจากธรรมะ หรือที่เรียกว่าใจวิบัตินี่แหละ สามารถทำร้ายหรือว่าสร้างความเสียหายได้ยิ่งกว่าที่ศัตรูทำร้ายกัน แม้แต่โจรก็ทำร้ายเราไม่ได้ไม่เท่ากับใจของเราเองด้วย อย่างมากที่โจรแย่งชิงไปได้ก็คือทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่เขาไม่สามารถแย่งชิงหรือขโมยความสุขไปจากจิตใจของเราได้ ในทำนองเดียวกันศัตรู ด่าว่าเราไม่สามารถทำให้เกิดความทุกข์ได้ ไม่ว่าเขาจะพูดเสียงดังหรือสรรหาคำรุนแรงมาดุด่าเพียงใดก็ตาม ถ้าหากว่าใจของเราไม่เปิดใจรับคำดุด่าเหล่านั้นไว้ เราก็ไม่มีความทุกข์ แต่เพราะบางคนเปิดใจรับในสิ่งนั้นไว้ วางใจไม่ถูกคำพูดเพียงเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ตัวตนนั้นคลุ้มคลั่งเป็นบ้าหรือกุ้มอกกลุ้มใจ จนทำร้ายตัวตนเองได้ก็มี มีหลายๆคนที่ทำร้ายตัวตนเองเพราะเขาได้ยินคำพูดที่ไม่ถูกใจเพียงไม่กี่ประโยค ซึ่งอาจจะไม่ใช่คำพูดที่รุนแรงก็มีเช่น คำพูดที่ว่า แม่ไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์มือถือให้ลูกนะ หรือถ้าแกสอบตกพ่อจะตัดหางปล่อยวัดแล้ว คำพูดแค่นี้สามารถทำให้ลูกบางคนหรือว่าคนบางคนทำร้ายตัวเอง จนเสียชีวิตเลยก็มีนะ ถามว่ามันเป็นคำพูดที่รุนแรงหรือเปล่าล่ะ มันไม่ได้รุนแรงอะไรเลย แต่เป็นเพราะผู้ฟังวางใจไว้ผิด พอฟังแล้วใจก็เลยวิบัติ พอใจวิบัติแล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น รวมทั้งทำร้ายตัวตนเอง แต่ถ้าวางใจไว้ดีใจไม่วิบัติ แม้เจอภัยพิบัติจมอยู่ในกองอิฐก็ยังเป็นปกติได้ ตอนเกิดแผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่น มีหลานกับยายสองคนถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังนานถึง9 วัน ไม่มีใครจะคาดคิดว่าจะรอดชีวิตมาได้ แต่เจ้าหน้าที่ที่กู้ภัยไปพบและก็ช่วยไว้ได้ คนที่ถูกช่วยออกมาจากซากปรักหักพังก่อนก็คือหลานอายุ16 ปี พอหลานรู้ว่ามีคนมาช่วยก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความดีใจ แต่พอออกจากซากตึกก็หมดเรี่ยวหมดแรงจนต้องนอนเปลขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ตรงกันข้ามกับคุณยายที่มีอายุ 80 ปี เธอได้เดินออกมาแบบสบายๆไม่มีอาการฟูมฟายใดๆ ไม่ต้องให้ใครมาพยุงหรือนอนเปล พูดถึงสภาพร่างกายแล้วสองคนนี้แตกต่างกันมากมาย หลานแข็งแรงกว่ายายมาก แต่ทำไมหลานหมดสภาพทันทีที่ออกมาจากซากตึกนั้นได้ ตรงกันข้ามกับยายที่เดินออกมาอย่างปกติ เป็นเพราะอะไรคำตอบอยู่ที่ใจนั่นเอง ใจของคุณยายนั้นสงบตั้งแต่อยู่ในซากตึกแล้ว อาจเป็นเพราะมีความหวังว่าจะมีคนช่วยออกมาได้หรือไม่ ก็เพราะใจพร้อมที่จะต้องจากโลกนี้ไปตลอดเวลานั่นเอง เพราะฉะนั้น เวลาที่ยายเจอกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยไม่ได้ดีอกดีใจอะไรมากนัก แล้วเมื่อใจสงบไม่วิตกกังวลร่างกายก็เลยเข้มแข็งไม่ทรุดหรือว่าหมดสภาพทั้งๆที่ไม่ค่อยมีอาหารการกินใดๆนี่ก็เช่นเดียวกันกับกรณีเหมืองถล่มที่ประเทศชิลี มีคนงาน 33 คน ถูกขังอยู่ใต้ดินลึกถึง 600 เมตร นานถึง 70 วัน ไม่มีใครรู้ว่าจะรอดชีวิตหรือไม่ ที่จริงโอกาสรอดชีวิตมีน้อยมาก เพราะการช่วยเหลือจึงทำได้ยากมากด้วย แต่ว่าทุกคนก็รอดมาได้ ไม่ใช่เพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเก่งอย่างเดียว แต่เป็นเพราะว่าคนที่ถูกขังใต้ดินนั้น เขาดูแลจิตใจของตัวตนเองดี ส่วนหนึ่งเพราะต่างคนต่างช่วยดูแลจิตใจของกันและกันได้ ทำให้ไม่ตื่นตระหนก เสียขวัญหรือท้อแท้ เห็นได้ชัดเจนว่าแม้แต่เจอภัยพิบัติ แต่ถ้าใจไม่วิบัติใจเป็นปกติ สามารถพบกับความสุขหรืออย่างน้อย ก็ไม่ทุกข์ทรมาน แม้จะอยู่ใกล้ชิดกับความตายอย่างยิ่งก็ตามทีนั่นเอง บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ